อาจารย์จะขึ้นไปแล้วนะครับ ลุกอยู่บนยอดเลยครับ ทางมันใหญ่มันทรมานอาจารย์ก็ตัดทางออกอีกดิ เห็นปะ ทางที่มันนอนอันนั้นนะ ตัดไม่ได้เหรอ เออนะอันนั้นนะเออ ตัดไหมไม่ได้ ไม่ได้ลงมาก่อนเอาได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เหนียวพี่เพ่งไง เออตัดสองเออตัดปากฉลามสองข้างอะเออ ให้ทางมันลงมาอย่างเดียว ทางเหนียว แล้วตัดปากฉลามสองข้างแล้วก็ดึงตรงนี้มันก็หักมาแล้ว เออตัดงั้นอะแล้วก็เกี่ยวทางตรงนี้ดึงไม่ได้ โอ้โห เออน่ะเออ ให้มันห้อยลงมาหน่อยเงี้ย ให้เราเห็นลูกมะพร้าวที่เกี่ยวได้อะ นั่นแหละแค่นั้นก็พอแล้วแล้วอ้าวแล้วไปหักมันลงมาไหม แล้วมาเกี่ยวเราก็เกี่ยวลูกมะพร้าวได้แล้วนะอาจารย์ นะเกี่ยวได้ปะ เออให้ทางมันห้อยเหมือนกันนะ หรือต้องเอาออกไปเลย เอาแต่เบนมาแล้ว ต้องค่อยๆดิ แน่นเลยเว้ย ไหวเปล่า ไม่ไหวลงมาใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ โอ้อันแม่นแน่นเลย งั้นตัดแม่มสองทางเลยนะ เออ เออไม่ขาดเอาอีกนิดนึง เออ แจมแจม ลูกมันใหญ่ดิ พอแล้วมั้ง นี่เห็นโคนแล้วเสร็จเรา สำเร็จไหมครับอันเบลอเลยครับท่านผู้ชม เราทำสำเร็จไหม หลบให้ดีก่อน โอ้โหแล้วสอยอันใส่สอยโคนด้วย โอ้โห โอ้โห เออแน่นอนไม่แน่นอน เจอรายแรก เอาปิดออกลูกก่อน มันออกลูกเดียวแหละมันก็ไม่แต่นี้มันก็หมู่แล้ว เฮ้ยไม่ออกวะ แล้วทำเห็นเครือเห็นเครือปะ เครือมันเห็นไหม แล้วอาจารย์ไปตัดอะไรไม่เห็นเครือไปตัดได้ไงวะ แล้วทำไง เราเห็นควงเห็นงวงมันอย่างนั้นนะ ทำไมไหวลงมาก่อนนะ มันมีวิธีไหม โอ้ย อันนี้ควาย เดี๋ยวละเอาละขาดละ นิดเดียว ใจพระพุทธ ถ้ามันออกลูกเดียวแหละ มันเหนียววะ ไหวไหมไหวลง ไม่ไหวขึ้นยอดไปเลยจาน ไม่ไหวขึ้นยอดไปเลยนะ ไม่ไหวลงมา โอ้ยงั้นแหละ โอ้ใจกูไม่เคยยอมแพ้ วันนี้จะไปกินเป็ดให้ได้ครับ จะเอาพาไปแลกกับเป็ด เราจะได้กินไหม ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อันมันใหญ่จัด โอ้โหมีถึงกระตึกกระตึกกระตึก ถ้ามันออกลูกเดียวถ้ามันแกรกออกมาลูกเดียวนะ ไม่ไหวลงมาดิ ส่วนเดียว โอ้ตัดอย่างนั้นไม่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้มันไม่เข้าห่วงมันว่ะ ถ้าคนอื่นทำไม่ได้นอกจากอาจารย์ได้คนเดียวเนี่ยโอ้โหอยู่ในหาแท้ จะได้ไปได้กินเป็ดไหมครับท่านผู้ชม มันเข้าห่วงว่ะ ไม่ไหวลงมาดิ ไม่ไหวก็ลงมา ทำไมก็ขึ้นยอดไปเลยนั่งบนยอดอ่ะพักก่อนได้ มันมีมดปะ เหี้ยไม่ขาดเนี่ยแล้วใครจะกล้าเข้าไปเดิน มันจะขาดก็ไม่ขาด เหี้ยใครเดินผ่านเอาขี้อีก ลงมาพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ พักก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ได้โอ้โหเราไม่ไหวลงมาใหม่เราแก้ปัญหาใหม่ ถ้ามันออกสักลูกเดียวแหละมันก็จะไม่เป็นปัญหาเลยแล้วต้นมะพร้าวต้นมันใหญ่ด้วย มันไม่เข้าอ่ะแรงมีดมันไม่กินอันเลย ผมบอกด้วยไม่ได้เพราะผมไม่ได้ขึ้นไม่ได้เพราะมันใช้มีดคนละอย่างกัน พอมีดตรงนี้มันพอเราเวลาอันมันเหมือนว่าอันมันลงมาอย่างเงี้ยมันมาทับอ่ะ เหมือนต้องเอา ไม่ไหวลงมาอาจารย์ ลงมาพักก่อน มือดึงก็ไม่ออก ต้องวิธีเดียวต้องเอาลงออกมาให้ได้ลูก เท่านั้นแหละ ยังไงก็ได้ ถ้าตัดอย่างนั้นแล้ว มันจะขาดเลย ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหวลงมา จาน โอ้โห ตรงนี้มันถ้าจะไม่ได้ท่านผู้ชม ความหวังเราลิบลี่แล้ว ความหวังเริ่มลิบลี่ ไงวะ เอา โอ้ยลูกนั้นยังไม่ออกเลยอาจารย์ แล้วอาจารย์จะเอามันได้แดกเลย อ๋อขยับอันก่อน โอ้โหความสามารถสุดยอด ได้กินครับท่านผู้ชมอ้าวมือไปโดนอะไรวะ